ฉันน่ะยังอยากได้หนูกี้เป็นลูกสะใภ้อยู่นี่เนาะ แล้วฉันจะทำทุกวิถีทาง
เออไม่เหมือนละค่ะแล้วยา ตอนนี้ลืมดูแล้ว <laughs> เออ จะเจอพี่ลุงฟ้า โอ้ยขอบคุณค่ะ ติดลิเกมากกว่าเขาแล้ว <laughs> ชวนเขามาดูลิเกด้วยนะ เราจะได้ไม่ทะเลาะกันนะ
คู่ควรหรือว่าไม่คู่ควร
6-7 เดือนนี้นอนจริงค่ะ 6-7 เดือนนี้นอนจริงค่ะ
ใจฉันเถอะนะ นี่ใจคอเธอ
ขอบคุณจ้า ติดจริงๆนะคะเนี่ย
ใช้จริง
เมื่อคืนดำดงเขาน่ารักมากนะคะเนี่ย
จริงเหรอ
เขาคุยกับหลวงพ่อน่ารักมากค่ะ
แต่ว่า
ดูแต่โทรศัพท์ใช่
นางจันเจ้านะ
อ๋อนอนน้อยค่ะ
ซื่ออย่างที่พวกเราคิดหรอกนะต่อหน้าตารุษมันก็ทำตัวเป็นใสซื่อ
ยังจ้า
ร้ายกาจ
พระเอกรุ่งฟ้ายังแต่งตัวไม่เสร็จเลยจ้า
กับหนูกี้หน้าแหกเข้าหน้าตารุษไม่ติดมาแล้ว เซนส์ของฉันยังบอกได้เลยว่านางคนนี้จะต้องมีเบื้องลึกเบื้องร้ายที่ไม่ดีมาก
ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะจ๊ะ แม่หนูขับแก๊ปไปด้วยดูลิเก ไปด้วยทุกคืนชินแล้วค่ะโอ้โหเก่งมาก
แต่งงานกับเธอด้วยถ้าเขาทราบ
นอกจากลิเก โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนเลยนะ
พนักงานตัวเล็กๆที่ไม่มีอารมณ์
หลวงพ่อ <laughs> หลวงพ่อเนี่ยเขาชื่อหลวงพ่อวินัยนะ เขาใจดีมากนะคะ เขาแบบ
ยืนยันกับทุกคนเลย
เขาโอเคมากเลย 6-7 เดือนดูแต่ลิเก
ฉันดูคุณอธิวัฒน์ที่ปัจจุบันเป็น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รักกันนะคะ ขอบคุณที่ไม่เบื่อกัน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ ช่วยเชียร์ช่วยโชว์ขอบคุณดอกกุหลาบจ้า
ต้องดูปัจจุบันของจันเจ้า ดูที่ปัจจุบันเลยแล้วเธอก็ต้องให้อภัยเด็กคนนั้นด้วย
ต้องมีสักวัน ใช่ จ้า
ถ้าตารุ
<laughs> แนะนำแฟนให้หลวงพ่อรู้จักด้วย
แล้วเขารู้หรือเปล่า นั่นมันก็แสดงให้เห็น
จ้า มาเถอะจ้า
ผูกพันของเขาทั้ง
มากันหลายๆวันก็ได้นะจ๊ะ ขอบคุณหัวใจสีส้มจ้า
ได้
ขอของฝันสักอันได้ไหมหมีก็ได้หมีสักตัว เหนือ
อย่า
พรุ่งนี้เจอกันจ้า แม่ก็ไม่คิดเลยนะว่าวันนี้คนจะ ดูลิเกเราหลายๆจังหวัดนะจ๊ะ
อาหารฝีมือพี่สาวใหญ่เสร็จแล้วนะคะ
ใช่จ้ะ <coughs> เดี๋ยววันเกิดน้องนุ่นอ่ะ จะไปเล่นวัดบ่อเงินอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ช่วยเปลี่ยนนามสกุลเลย
ต่อไปเนี้ย พี่สาวใหญ่คงต้องทำอาหารทุกมื้อแล้วแหละ เพราะว่า
วัดบ่อเงินก็เจอกันอีกทีวันที่15ใช่ไหม
ไม่ทำแล้ว หนูทุ่มเทอะไรไปอ่ะ
15มีนา
ก็ไม่มีใครเห็นคุณค่า
ใช่ถ้าจำไม่ผิด บ้านฟ้าบ้านน้ำมีแต่ลิเกนะคะเนี่ยจริงปะ ไม่บางคนเขาบอกแม่ว่าที่แม่เห็นแต่ลิเกตัวเองอ่ะเพราะว่าแม่เลื่อนดูแต่ลิเกตัวเองมันก็เลยขึ้นแต่ลิเกเราใช่ไหมมันไม่ใช่ ว่าเขาลงไว้เยอะ แต่เป็นเพราะว่าเราอ่ะไปกดดูอยู่ติดตามอยู่แต่ลิเกเราเองเราก็เลยเห็นใช่ไหม มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม อืม อ๋อ
ไม่สนใจหนูเลยอ่ะ นี่หนูก๊อปปี้ซีนนี้จากสะพานนรกแตก EP 17 เลยนะ
น่าจะเกี่ยวนะคะ
นางเอกพูดเสร็จ
เออเหรอ
พระเอกก็ต้อง
อ๋อไม่ได้หมายความว่าทุกช่องจะมีเราเพียงแต่เราเนี่ยเราจะเห็นคนเดียวใช่ไหม
ว่าคราวนี้เขาจะใจแข็ง ไม่ยอมให้แกไปแข่งจริงๆด้วยวะ
โดเนทงานไลฟ์สดของน้องแนททางบัญชีน้องแนทได้จ้ะส่งให้น้องแนทเลยจ้ะ
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องไป
ใช่ค่ะแม่ อืม มันไม่ได้แปลว่าอ๋อคือแม่เข้าใจว่าแบบทุกๆช่องนะเขาจะต้องมีลิเกเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวใช่ไหมมันเกี่ยวกับที่เราจะเห็นอยู่คนเดียว คนอื่นก็พอเห็นค่ะ
ไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาด
ถ้าเราค้นหากดเยอะๆมันจะขึ้นอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
เทศไทยเท่านั้นค่ะ
แต่แม่ไม่เคยกดค้นหานะเคยเห็นแต่ดูแล้วเลื่อนเราก็เจอเลื่อนเราก็เจออะไรอย่างเงี้ย ช่วยห้าใบแดงค่ะช่วยกับน้องแนทเลยค่ะ
จะฉลองทั้งทีต้องไก่ KFC
หนูเปิดมาก็เจอเลย
KFC Double Bucket จากไก่ทอดให้เต็มถึง2 bucket
จ้า
399 บาท ถึง 1 มกราคม 2568
เห็นจากแชร์ตามกลุ่มด้วยแม่อ๋อเหรอ
ฟินกับเรื่องราวสุด secret ฉบับคนรู้ใจ ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
อื ม
พีคมิ้นท์แฟนมิต2025 วันเสาร์ที่ 8
เออมันรู้ได้ไงนะ มันเก่งนะ
14 นาฬิกา
แล้วบางทีนะเราคิดอะไรอ่ะ บางทีเราคิดอะไรเนี่ย แล้วบ้านฟ้ามันขึ้นได้ไงนะบางทีแม่แปลกใจมันรู้ได้ไงว่าเราคิดอะไร <laughs> เออ
มือถือกด3 plus
อ๋อสวัสดีค่ะ
สุดๆเราไม่เป็นเพลงเลยอะ
เราดูบ่อย แค่คิดก็ขึ้น มันคิดรู้ได้ไงอ่ะ คิดเวลาทุกคนคิดเหมือนแม่ไหมแม่คิดว่ามันรู้ได้ไงวะว่าเราคิดอะไร <laughs> บางทีเราคิดถึงไอ้เนี่ย วันนั้นน่ะกุญแจรถแม่มันยังไม่มีกรอบใส่ใช่ป่ะ เราก็คิดว่า อยากได้กรอบมาใส่กุญแจสักอันหนึ่ง พอเราหาดูทีนี้มันขึ้นใหญ่เลยโอ้เราก็แปลกใจมันรู้ได้ยังไงว่าเราคิดอะไรวะแปลกเนอะ อ่ะทุกคนเป็นไหม <laughs> เออ มันแปลกมากนะ ไหนไหม เออเลย นะทุกคนเป็นเหมือนแม่เลย มันแสดงว่าใช่แหละแสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวละ เป็นค่ะเพราะอ๋อเหรอคะพี่ แล้วเนี่ยไปเล่นงาน10 วันเนี่ยยังไม่รู้ว่าดินฟ้าอากาศจะเป็นยังไงบ้าง โทรหาว่องตะวัน
ผมเอารองเท้าให้พ่อก่อน
ลืมแล้วเนี่ย
ลืม
อยู่ในนั้น
เขาว่าให้แม่เลือกกางเกงให้เขาตัวหนึ่ง
เก่งเลย
กางเกงใส่ มันเลยนะครับ
ถามของตีว่าเอาลักษณะไหน เอากางเกงยีนหรือ
ถามเยฟแหละครับเขาบอก เดี๋ยวผมเลือกให้ก็ได้ทั้งนั้น
10 วัน ทางโป่งค่ะ ว่องออกมากี่โมง เออ โอเคนะเดี๋ยวเจอกันจ้ะแม่ไปหาเสื้อผ้าให้คุณพ่อก่อนนะคะ